โอเมก้า สาม ลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านม เซลล์มะเร็งเต้านม เราสามารถชะลอการแพร่กระจาย หรือลดเปอร์เซ็นต์ความรุนแรงของโรคได้ ด้วยการกินอาหารที่ถูกต้องเหมาะสม หนึ่งในอาหารที่ควรกิน อาหารที่มีไขมันดี กรดไขมันโอเมก้า สาม ที่อุดมไปด้วยปลาทะเล ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ ลดการอักเสบหนึ่งปัจจัยทำให้สู่มะเร็งเต้านม ชวนทุกคนมาออกกำลังกาย โดนแสงแดด แสงแดดในช่วงเช้า ช่วงระหว่าง หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า แสงในช่วงเย็น บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น ดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะปลา แต่ถ้าหากใครทานปลาไม่สม่ำเสมอ พี่กั้งมีตัวช่วย น้ำมันปลาโอเมกทีพัทของบียอน สกัดจากปลาทะเล ปลาแองโชวี ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน ผสานสี่น้ำมันในหนึ่งเม็ด น้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันกระเทียม น้ำมันปลา และวิตามินอีธรรมชาติ สกัดจากน้ำมันถั่วเหลือง ไร้กลิ่นคาว ดูแลครบ จบในเม็ดเดียว